แพนเชื่อว่านะครับหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในสยามสแควร์เนี่ยจะต้องสังเกตตึกที่อยู่ด้านหลังแพนนะครับข้างหลังแพนที่เป็นตึกที่มีจอสามมิติใหญ่ขนาดนี้คือตึก KLOUD by KBank ที่มาในคอนเซปต์พื้นที่ให้ไอเดียมีชีวิตหรือว่า createYOURNiVERSE นะครับที่แพนเชื่อว่านะครับจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ประจำสยามสแควร์ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนความรู้แชร์ไอเดียสร้างสรรค์รวมถึงทำกิจกรรมร่วมกันนะครับที่สำคัญนะครับแพนได้ยินมาว่าตึกนี้เนี่ยมีค่าบริการที่ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตึกนี้นะครับยังเป็นอาคารแห่งแรกและแห่งเดียวในสยามสแควร์ที่ถูกออกแบบตามมาตรฐานอาคารเขียว LEED และมาตรฐานอาคารเพื่อสุขภาวะที่ดี Fitwel ด้วย แต่ละโซนแต่ละชั้นทำอะไรได้บ้าง และตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ขนาดไหน เดี๋ยววันนี้แพนพาแบไต๋บุกตึก KLOUD by KBank ให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยครับ ซึ่งที่ชั้นหนึ่งนะครับด้านหลังของแพนเนี่ยจะเป็นสาขาของธนาคารกสิกรไทยที่เรานะครับสามารถทำธุรกรรมได้ครบครันเหมือนปกติเลยครับส่วนการจะเข้าไปใช้บริการของตึก KLOUD by KBank ตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องทำการแอด ไลน์ แอดก่อนครับซึ่ง ไลน์ แอดนี้นะครับเราก็แอดเข้าไปแล้วพิมพ์ว่า @cloud by kbank ไม่เว้นวรรคนะครับแล้วก็ทำการสมัครตามขั้นตอนที่เขาแจ้งในหน้าจอได้เลยถ้าเกิดใครที่ใช้แอป K Plus อยู่แล้วอันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ก็สามารถลงทะเบียนได้เหมือนกันพอลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการกดรับ คิว อาร์ Code แบบนี้มาเพื่อเข้าไปในประตูอัตโนมัติเดี๋ยวแพนสาธิตวิธีการเข้าให้ดูครับเราก็เริ่มจากการสแกนอุณหภูมิก่อนเข้าตึกนะครับพอสแกนเสร็จเรียบร้อยเราก็สแกน คิว อาร์ Code นะฮะ สิ่งแรกที่สะดุดตาแพนมากๆนะครับหลังจากเข้ามาเนี่ยก็คือ wall art ตรงนี้นะครับซึ่งทำจากวัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเลยมีอะไรบ้างตามมาดูครับนี่นะครับเขาผลิตจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเศษถุงพลาสติก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝาขวดน้ำแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสารเติมแต่งครับพอผลิตออกมาเนี่ยก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับโหสามารถมานี่แปลอักษรได้นะครับดึงออกมา มีสูงนูนต่ำนะครับตรงตามคอนเซปต์ของตึกนี้นะครับที่เป็นพื้นที่ให้ไอเดียมีชีวิตหรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยจะเอาตรงนี้นะครับเป็นการจัดนิทรรศการศิลปะเล็กๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับเห็นว่าเก๋ดีฮะอีกมุมนึงนะครับก็คือมุมคลาสคาเฟ่นะครับที่เขามีเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมที่หลากหลายนะครับซึ่งเขาก็จะมีเมนู signature ที่จะมีคำว่า KLOUD อยู่ในเมนูนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เป็นขอลองสั่งนะครับเป็น Ice KLOUD Kiwi Americano แก้วหนึ่งครับ แล้วก็ที่นี่นะครับจะเป็นการชำระเงินแบบ cashless เท่านั้นก็คือจะต้องสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเท่านั้นครับ อีกมุมนึงนะครับก็จะเป็นโซน The Wisdom Lounge ครับ เป็นโซนพิเศษสำหรับลูกค้า The Wisdom พอเราเข้ามานะครับก็เจอเก้าอี้นวดสองตัวที่น่านั่งมากๆนะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วนะครับแพนชอบวิวกระจกที่มองไปเห็นใจกลางสยามมากๆ เราจะได้มองคนเดินไปเดินมานะครับทำให้ดูมีชีวิตชีวาดีครับ ตอนนี้นะครับแพนอยู่ที่ชั้น สาม ของตึก KLOUD by KBank นะครับ ซึ่งในชั้น สาม และชั้น สี่ นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเนี่ยสามารถจองมานะครับเพื่อที่จะนั่งคนเดียวหรือว่าจะนั่งเป็นกลุ่ม ซึ่งแพนมองว่าตึกนี้เนี่ยเขามีการแบ่งสัดส่วนของที่นั่งได้ค่อนข้างดีเลย ถัดมาจากโซนนั่งคนเดียวนะครับจะเป็นโซนนั่งตรงกลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็เลยตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นโซนที่เขาเรียกว่า Amphitheater นะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ใช้ในการจัดนิทรรศการ จัดอีเวนต์ จัดการประชุมต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้มีอีเวนต์อยู่นะครับ เราสามารถมานั่งตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะสามารถพูดคุยประชุมต่างๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องจองเข้ามาเลย เพราะว่าโซนที่แพนบอกก่อนหน้านี้นะครับ จะต้องจองเข้ามาผ่าน ไลน์ โอ เอ ซึ่งต้องเป็นลูกค้าของ K plus นะครับถึงจะจองได้ และถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่ได้จองเข้ามาก่อนนะครับ ก็จะมีอีกโซนนึงครับตามมาฮะ ซึ่งโซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่จะเป็นหน้าจอนะครับที่คอยบอกเรานะครับว่าพื้นที่ตรงไหนมีคนนั่งอยู่ พื้นที่ตรงไหนยังว่างอยู่ ซึ่งก็จะแสดงเป็น floor plan ตรงนี้ ตอนนี้แพนเดินมาเป็นวงกลมครบ loop พอดีนะครับ ถ้าเกิดขึ้นบันไดมาชั้นสามเนี่ยก็เลี้ยวขวามาก็เจอเลยนะครับ เราก็มาดูสมมติแพนกดเข้าไปในชั้นสามนะครับมันก็จะเห็นว่าตรงไหนเนี่ยมีที่ว่างอยู่บ้าง ตรงไหนมีคนจองอยู่บ้าง สมมติแพนนั่งคนเดียวแพนก็เลือกนี่เลย ตรงนี้นะครับ เค ศูนย์ สี่ ระบุระยะเวลาให้เรียบร้อยแล้วก็เลือกที่นั่ง จากนั้นนะครับก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ โอ เอ ของ KLOUD by KBank ก็จองได้แล้วครับ และที่ขาดไม่ได้ในการมานั่งทำงานอ่านหนังสือที่ Co-working Space แบบนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยเขามีบริการ Wi-Fi ให้ฟรีด้วยครับ ในการเข้าใช้แต่ละครั้งนะครับ เราจะใช้ได้ครั้งละ สอง ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดครบ สอง ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังอยากนั่งทำงานต่อ เราสามารถกดขอ Wi-Fi ได้ใหม่ ซึ่ง Wi-Fi ที่ให้มานะครับจะมีความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบทับยี่สิบ แล้วก็ใน หนึ่ง รหัสเนี่ยสามารถล็อกอินได้ สอง เครื่องพร้อมกันครับนอกจากบรรยากาศดีแล้วนะครับ ยังมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีครับ ดีมากๆเลย ตอนนี้นะครับแพนก็อยู่ชั้น สี่ แล้วนะครับ ซึ่งชั้น สี่ เนี่ยจะเหมือนกับชั้น สาม เลยนะครับ ตรงที่ก็จะมีที่นั่งสำหรับนั่งเดี่ยวนะครับ แล้วก็มีที่นั่งสำหรับนั่งกลุ่ม แต่ว่าที่เป็นจุดเด่นของชั้นนี้เลยนะครับ ก็คือห้องประชุมนั่นเอง ที่เขามีให้ถึง สาม ห้องนะครับ ในห้องประชุมเนี่ยก็จะมีจอนะครับ มีไมค์ มีลำโพงที่เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องประชุมกันว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในห้องประชุมแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ามีโต๊ะสำหรับการประชุมนะครับ มีปลั๊กไฟให้พร้อม มีจอ มีไมค์ แล้วก็มีลำโพงให้นะครับสำหรับใครที่จะนัดประชุมที่ต้องการความเป็นส่วนตัวหน่อย ก็สามารถจองเข้ามาได้ผ่าน ไลน์ โอ เอ ของ KLOUD by KBank ครับ เห็นแพนเดินตั้งแต่ชั้น หนึ่ง มาชั้น สี่ แบบนี้นะครับ จริงๆ ตึกนี้นะครับ KLOUD by KBank เนี่ยเขามีลิฟต์ให้ครับ ซึ่งลิฟต์นี้นะครับเราเนี่ยสามารถขึ้นมาชั้น สี่ โดยตรงจากชั้น หนึ่ง ได้เลย แต่ก็ต้องผ่านการสแกน คิว อาร์ Code เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งลิฟต์ตัวนี้เนี่ยใช้พลังงานสะอาดนะครับ ซึ่งเป็นพลังงานที่ได้จากโซลาร์เซลล์บนดาดฟ้านั่นเอง รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ก็ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับ ตึก KLOUD by KBank นะครับเป็นอาคารแห่งแรกและแห่งเดียวในสยามสแควร์ที่ถูกออกแบบตามมาตรฐานอาคารเขียว LEED ซึ่งมาตรฐานนี้นะครับชื่อเต็มๆอย่างเป็นทางการของเขาเนี่ยคือ Leadership in Energy and Environmental Design นะครับซึ่งมาตรฐานนี้นะครับได้รับการยอมรับสภาอาคารเขียวสหรัฐอเมริกาครับหรือว่า ยู เอส จี บี ซี โดยอาคารที่จะได้รับมาตรฐานนี้นะครับจะต้องผ่านการประเมิน เจ็ด ข้อ นั่นก็คือพื้นที่พัฒนาเพื่อความยั่งยืน การใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ การดูแลจัดการพลังงานและบรรยากาศ การเลือกใช้วัสดุและทรัพยากร คุณภาพสิ่งแวดล้อมภายในอาคาร นวัตกรรมการออกแบบ และการให้ความสำคัญกับปัจจัยท้องถิ่นครับ พูดง่ายๆนะครับว่าอาคารนี้เนี่ยจะต้องรักษาสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่การก่อสร้างยันการใช้งานจริงเลย และที่เป็นเห็นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ตอนนี้เนี่ยแพนยืนอยู่บนชั้นดาดฟ้าของตึก KLOUD by KBank นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะมีโซลาร์ฟาร์มอยู่ ซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นอกจากนั้นนะครับ KLOUD by KBank เนี่ยเขายังคำนึงถึงประโยชน์ของการแยกขยะ สังเกตได้จากจุดทิ้งขยะที่มีการแยกไว้ชัดเจนนะครับ เพราะว่า KLOUD by KBank เนี่ยเขามองว่าการที่เราสามารถนำสิ่งเหลือใช้เนี่ยไปใช้งานซ้ำไปรีไซเคิลได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากๆครับ นอกจากนี้นะครับ KLOUD by KBank เนี่ยยังมีการใช้เทคโนโลยี เพื่อสร้างมาตรฐานอาคารอัจฉริยะแบบเต็มรูปแบบ เริ่มจากอันดับแรกนะครับ เอส ซี จี เอช วี เอ ซี Air Scrubber นะครับ ระบบที่จะช่วยให้อาคารประหยัดพลังงานได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมบำบัดมลพิษและก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย และการติดตั้ง เอส ซี จี Biion นะครับ ระบบที่จะช่วยกำจัดเชื้อโรคต่างๆ ได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยิ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในอากาศที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ จนนำไปสู่การได้รับรองมาตรฐานอาคาร LEED และก็ Fitwel นะครับ หมายถึงการทำให้อาคารสามารถประหยัดพลังงานไปพร้อมๆกับการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้ใช้งานทุกคนครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับก็จะกลับมาแสดงผลที่จอ ทรี ดี นะครับ เพื่อบอกว่าตึกนี้มีการใช้พลังงานมากน้อยแค่ไหน ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นอย่างไร รวมไปถึงบอกอุณหภูมิโดยรอบของบริเวณนี้ด้วยครับ ปกติเนี่ยก็จะยากมากนะครับที่เราจะทราบว่าตึกหรือว่าอาคารเนี่ยจะมีการใช้พลังงานอย่างไร ปล่อยก๊าซอะไรสู่บรรยากาศโดยรอบบ้าง แต่ว่า KLOUD เนี่ยกล้าที่จะโชว์ให้เห็นเลยครับว่าที่นี่เขียวจริงๆครับ และที่นี่นะครับก็คือตึก KLOUD by KBank นะครับที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางสยามสแควร์ที่ทาง KBank เนี่ยเขาตั้งใจสร้างขึ้นมาเป็นพื้นที่ให้ไอเดียมีชีวิตครับ คนรุ่นใหม่แบบแพนเนี่ยน่าจะชอบกันมากๆ ที่สำคัญยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ตึก KLOUD by KBank นะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สอง ทุ่มนะครับ สถานที่ก็คือใจกลางสยามสแควร์อยู่ที่สยามสแควร์ซอย เจ็ด มาถึงปุ๊บนะครับก็จะเห็นตึกสีเขียวตั้งตระหง่านอยู่กลางสยามสแควร์เลย สังเกตได้ง่ายมากๆนะครับ ก่อนจะมาเนี่ยก็อย่าลืม register จองเวลาก่อนที่จะเข้ามาผ่านทาง ไลน์ นะครับ สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆจริงๆ ลองมาใช้บริการกันได้นะครับใน Co-working Space ของ KLOUD by KBank ครับ